สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับในช่องสูตรคำนวณเลขเด็ดนะครับ ครับวันนี้ผมก็จะมาสรุปสามตัวตรง และสองตัวตรงๆให้นะครับ ประจำงวดวันที่หนึ่งกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ช่องของเราให้สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายทุกกรณีนะครับ ก่อนจะนำไปใช้ก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ครับก็มาดูกันเลยนะครับ หลักร้อยนะครับสูตรทุกสูตรผมก็รวบรวมมาไว้ที่ใบเดียวนี้นะครับ หลักร้อยของเรามีเลขเจ็ดเลขศูนย์เลขหนึ่ง หลักสิบของเรามีเลขสองเลขหกเลขเจ็ดนะครับหลักหน่วย ของเรามีเลขหกเลขเจ็ดเลขแปดเลขศูนย์เลขสามเลขสองนะครับ ก็เพื่อนๆ ก็ไปย้อนดูคลิปที่ผมลงให้ไปนะครับผมก็เอามารวบรวมตรงนี้เรียบร้อยนะครับ ถ้าจับชุด ก็ถ้าจับชุดสองตัวตรงๆก็จะมีสิบแปดชุดนะครับ แต่ผมก็จะคัดออกมาให้ น้อยชุดให้นะครับ เพื่อนๆก็แคปหน้าจอไว้แล้วก็ไปจับกันเองก็ได้นะครับ หลักร้อยเราก็จะมีเลขเจ็ดเลขศูนย์เลขหนึ่งนะครับถ้าชอบตัวไหนก็ นำไปใช้นะครับ หลักสิบก็จะมีเลขสองเลขหกเลขเจ็ดนะครับก็นำไปใช้นะครับหลักหน่วยก็จะมีเลขหกเลขเจ็ดเลขแปดเลขศูนย์เลขสามเลขสองนะครับ ก็นำไปจับกันเอาเองนะครับ ก็ไปดูสูตรดับของอาจารย์ท่านอื่นที่แม่นๆนะครับมาตัดเอานะครับ ส่วนสองตัว ตรงๆนะครับ ถ้าจับก็จะเป็นสิบแปดชุดไปกลับนะครับแต่ผมก็จะเอา คัดออกมาเป็นตัวตรงให้นะครับก็จะมีน้อยชุดนะครับ ส่วนชุด ชุดเน้นก็จะมีสองหก สองเจ็ด สองแปด หกเจ็ด เจ็ดแปดนะครับสองหก สองเจ็ด สองแปด หกเจ็ด เจ็ดแปดนะครับ ชุดกันก็จะมีหกแปด หกศูนย์ หกสาม เจ็ดศูนย์ เจ็ดสามนะครับ แล้วก็จะมีสองศูนย์ สองสาม สองสอง หกหก เจ็ดเจ็ดนะครับ แคปหน้าจอไว้เลยก็ได้นะครับ ชุดเน้นก็จะมีสองหก สองเจ็ด สองแปด หกเจ็ด เจ็ดแปด ชุดกันก็จะมีหกแปด หกศูนย์ หกสาม เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม สองศูนย์ สองสาม สองสอง หกหก เจ็ดเจ็ดนะครับ ก็แค่เป็นแนวทางนะครับ ส่วนสามตัวตรง สามตัวตรงของเรานะครับ ก็จะมีอยู่แค่สามชุดนะครับ มีเจ็ดสองหก เจ็ดสองแปด เจ็ดสองเจ็ดนะครับ ชอบก็แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ